สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุกูสุคนจ้ามาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่อง Noar Channel ค่ะ มาจ้ามื้อนี้หนูสิพาเฮ็ดหยังมื้อนี้หนูสิพาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนใต้ โดยที่ไม่ต้องเตรียมเครื่องอะไรเลยค่ะ หนูจะใส่ คั่วกลิ้งไตปลาแห้งอะค่ะของป๋านะคะ เอามา adapt เฮ็ดเป็นน้ำยากะทิ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
เนอะ
จ้า
เดี๋ยวมาคุย เอาวางไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวนกก็มากิน แล้วก็โดนเลยดิ เจ้าของเรียกไม่ไปหา
วันนี้เราจะพามาเก็บผักกันนะคะ ไปกินกับขนมจีนกันค่ะ โอ้ยผักมาเป็นปีแล้ว ตัดทิ้งไป คนถือกล้องจะล้ม วันนี้เราจะมาตัดผักไปกินกับขนมจีนกันนะคะ เด็ดผักมาทำขายได้เลย โอ้ย หัวจะทิ่มไหมเนี่ย อุ้ยแดดมันแรง อันนี้คือหอมแขก เราจะกินใบมัน นี่เห็นไหมคะ มีสะระแหน่ ผักกาดหอม ต้นหอม โหระพา เดี๋ยวเอายอดมะระสักนิดหนึ่ง เอาไปกินขนมจีน นี่ค่ะ งามไหมคะ ได้ลูกมาหน่อยหนึ่ง พอแล้วค่ะ เก็บไปแค่พอกิน นี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวไปทำน้ำยาขนมจีนกินกันค่ะ มาจ้ะ ได้เวลากินแล้วค่ะวันที่นี่ วันนี้หนูได้สตอมาด้วยนะ แพงแพงเด้อค่ะสตอ 3 ฝัก 50 บาท อีกฝักหนึ่งบ่ได้กินค่ะ เป็นหนอนเบิดค่ะ มีมะระค่ะ มีบักถั่ว ผักมาเป็นสวนเลยจ้ะ ใบมะระขี้นกก็มาจ้ะ หนูเด็ดมาแล้วเด้อ เรียบร้อยเด้อ อันนี้จ้ะผักจ้ะ มีผักกาดหอม ผักกาดหอมที่หนูปลูกเองอะจ้ะ มีสะระแหน่ มีต้นหอม ต้นหอมหนูก็ปลูกเอง แล้วก็ใบโหระพา ได้ หนูก็ได้ลูกมันมา 3-4 หน่วย หมดนะ เดี๋ยวซ้ำนั่น นี่จ้ะ น้ำยา นี่ แนมเห็นบ่คะ เหี่ยซะเนาะ เป็นน้ำยาขนมจีนน้ำยาใต้ แม่นว่า น้ำยาใต้ น้ำยาใต้ แต่ว่าหนูใช้คั่วกลิ้งไตปลาแห้งเลยอะ ของป๋าน่ะ อะแดปทำเป็นน้ำยาเลย แซ่บเสย คิดเอาเองได้นี่ ไม่มีใครบอกหรอก ราดน้ำกันเลยนะคะ เดี๋ยวหนูสิเอาให้เบิ่งเด้อ นี่ค่ะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ เห็นปะคะ นี่ มันก็จะมีทั้งเนื้อปลาแล้วก็เครื่องแกงอยู่ในนี้เลย แค่เราคั่วกะทิ คั่วกะทิให้เดือดๆ คั่วน้ำกะทิแล้วก็เอา อุ้ย น้ำลายไหล เอาไอ้เนี่ย เอาคั่วกลิ้งอะลง ราดกันเลยจ้า เพิ่นก็ยังบ่ไหว้ใส่ลูกโดดมานำเด้ จะเป็นโรคค่ะ หนูมักกินต้นหอม จั่งว่าหนูใส่หลาย ราดไปเลย นี่นำจ้ะ เพื่อนสาวเพิ่นซื้อมาให้ กินของเพิ่นก่อนเพิ่นสิเสียใจเนาะ อิหยังเกาะ กากหมูบ่ เออ เอา กินเข้าไป บ่อ้วนมื้อนี้ก็อ้วนมื้อใดล่ะบัดทีนี้ เอา กรอบๆ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ ใส่มือหรือใส่ช้อน เดี๋ยวเด้อหนูคนก่อนเด้อ ขออนุญาตคนก่อน มะระก็มาค่ะ ทั้งจีนทั้งไทยมาหมดเลยค่ะมะระ มีครบค่ะ นี่ค่ะ กินเข้าไปเลยค่ะผักอ่ะ จวดจาดฟาดบึม มาจ้าแซ่บๆนำกันเด้อจ้า สวัสดีตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะ บ่ต้องสวัสดีหรอกเนาะ อร่อยมากเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ไม่ต้องเตรียมเครื่องให้ยากเลย ผักหลายๆ จักสิกินผักหยัง คิดฮอดแม่เด้ หั่นมามันไม่สะใจเหมือนกัดกินเนาะ วันนี้เจอกันตอนเที่ยงนะคะ อันนี้หนูทำเมื่อเช้านะ เพราะหนูทำแล้วหนูเอาตักบาตรด้วย วันนี้ไม่มีแดดค่ะ ครึ้ม เมื่อเช้าฝนตกเฉยเลย อย่างดีเจ๊ตา สตอ แนวมักหนูเด้อ ปีนี้ไม่ได้กินเลย สตอปีนี้ไม่ค่อยมีแพงก็แพง ใบมะระขี้นก บีใจตานี่จะบ่มีคนสมน้ำหน้าบ่ฮึ หนูแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะ ตัดน้ำตาลไปหน่อยนึง แค่นั้นพอค่ะ มันสุกคาต้นเลยนะเนี่ยพริกกะเหรี่ยง พริกที่หนูปลูกอ่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะลูกค้าคนไหนที่ซื้อไตปลาไปนะคะที่ซื้อพวกกิ้งไตปลาแห้งไปค่ะ อารมณ์อยากกินขนมจีนน้ำยา ทำได้ค่ะ นี่ค่ะ เข้าไปสั่งในเพจ Facebook ได้นะคะ อร่อยค่ะ confirm ขายของอีกแล้ว ช่วยกันทำมาหากินค่ะ หลายอย่างเลยจะกินยังค่ะ อันนี้คือ ต้นหอมของหอมแขกนะคะหัวหอมแขกอ่ะ หนูเอาไปปลูก เอาไว้กินใบมัน งามเนาะ หนูบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเลยเด้ ธรรมชาติเลย กินมันทั้งเง่าเลย ปลอดสารพิษค่ะ โอ้ย ย่านเส้นข้าวปุ้นดีดตาเด้ อ่ะ หนูว่ากินต้นอ่อนมันนะอร่อยกว่านะ เนี่ย ไอ้ต้นใหญ่มันว่ามันขมไป มันขมไม่อร่อยอ่ะ มันขมยังไงรู้ไหม เกือบลืม มันโตไม่ทันค่ะ โตไม่ทันคนกิน กะสิเลอะเทอะจักหน่อยเด้อ กินยังไงไม่ให้เลอะเป็นไปยากเป็นไปได้ยาก ไม่ได้เผ็ดน้ำขนมจีนนะ เผ็ดลูกโดด มีสวนเป็นของตัวเอง เลยหวานลงเลยเป็นกำ ลืมกินไข่ เอาไปตบท้าย ถ้าไม่อิ่มก่อนนะ โหระพาหนูกำลังสวยเลยอะ กำลังงามเลย ช่วงเดือนที่แล้วนะคะที่ว่าโหระพาแพงๆอะ โลเท่าไหร่นะ โลเป็นร้อยมั้ง ป้าที่ทำแกงขายอะตรงที่หนูไปปลูกผัก แกก็มาขอที่สวนหนูนั่นแหละ แก่ ลูกนิดเดียว แก่เฉยเลย มันเคี้ยวไม่ได้ สีสวยนะ เครื่องแกงใต้อะเนาะ พอมาโดนน้ำกะทิ มันก็จะเหลือง เหลืองสวย เห็นบ่หนูอิ่มแล้วหนูบ่ได้กินดีๆไข่ อิ่ม เนี่ยกินถั่วนี่ให้หมดจะได้มัน ซดน้ำโชว์หน่อยนะ นัว อร่อยจริงๆค่ะ แซ่บอีหลีเด้อลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ ถ้ามันไม่นัวหรือถ้ามันไม่ก็เติมสามารถเติมน้ำปลาได้แต่ถ้าเป็นหนูหนูเติมน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าอร่อยกว่า มื้อใดบ่ได้กินปลาแดกนี่บ่มีแห้งตัว ผักบ่เบิดจ้ะมันหลายอย่างเนาะอันนี้หนูก็จะเหลือไว้ให้หมู่หนูเหลือให้เพื่อนสาวเดี๋ยวเพื่อนสาวไปลงมา ตอนนี้นางยังไม่ลงค่ะ ครั้งแรกที่คิดว่าจะลองทำ แต่ทำออกมาแล้วมันอร่อยจริงค่ะ จังไดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนนะจ๊ะที่เขามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูนำเด้อจ้าคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า